ตอนนี้เราอยู่ในน้ำแล้ว
หายเอ้ย
เรากำลังจะลุยน้ำเข้าไปในเขื่อนแล้วผมเรากำลังจะเดินทางไป แพน้องแอนนะผม
โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาแข่งขันเล่นท่ายากกันนะครับเอายากยากลงมา
สวัสดีครับ
กำลังแข่งพายเรือกันนะครับระหว่างสองทีม ทีมสีเขียวกับทีมสีน้ำเงินครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับแก๊ง เทพบุตรสุดหล่อนะผมตอนนี้สมาชิกทั้งหมดมีประมาณแปดคนตอนนี้ มาด้วยกันห้าคนนะผมเนาะก็มีคนแรกนะครับคนขับรถนะผมครูเน่งครับผม
เว้ยไปจอนน
แล้วก็เป็นครูก๊อฟเปิดหน้านะครับโชว์หน้านะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องสวัสดี
วันนี้หนีเมียมาเที่ยวนะครับ
โอ้โห ครูก๊อฟแล้วก็คุยยะนะผมคนกลางนะครูดนสุดหล่อนะผม
หล่อที่สุดในสามโลกครับ
วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่เขื่อนแม่งัดเนาะเราก็จะไป อะไรนะไปกินข้าวแล้วก็เล่นน้ำนะครับเนาะก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงแล้วเนาะอีกสิบกิโลครับตอนนี้เราก็จะ
คือเราจอดรถไว้แล้วก็จะมีรถรับ
อยู่ที่ ไฟแดงครับผม ก็ถ้ามาจากอำเภอฝางก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปทาง อำเภอเอ้ยไปทางโรงพยาบาลนะครับแม่แตงเนาะถ้ามาจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็จะเลี้ยวขวาเนาะ อีกสิบกิโลครับ
อ่ามันมันอยู่ที่เดียวกัน
อ่าเราไปถึงที่ แถวเขื่อนนะครับแล้วก็ต้องต่อนั่งเรือไปเนาะ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงลานจอดรถนะครับเนาะก็จะมี เดี๋ยวจะมี รถนะครับของเรือนแพเนาะ มารับนะครับเราไป เรือนแพอะไรนะครับตอนนี้ เรือนแพ
น้องแอน
ยะไปไหนเนี่ย
อ่าเราไป
ดูเขาแต่งตัว ยะไปไหนเนี่ย
พูดแต่
อันนี้คืนนี้
จะไปไหนเนี่ย
จะไปเชียงใหม่
จะไป
ไปเดิน
นะ
อ่าจะไปเชียงใหม่
ห้างเหรอ
กูโดนอ่ะบอกอ่ะ
ตอนนี้ เราเราทำเราแต่งตัวเราจะไปเล่นน้ำนะครับนี่ดูโหยะ
มาแต่งตัวเข้าทีมสุดแล้วเนี่ยโอ้โห
อันนี้นี่จะไปเชียงใหม่
นี่ไปนะครับไปนะครับไปเที่ยวเนี่ยครับ
โอ้โห
ไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
สงกรานต์ใช่ไหมครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะนะครับไปเที่ยวดูเกาะอก
เที่ยวเกาะใช่ไหม เกาะแถวนี้ใช่ไหมไม่มีนะผม อ่าตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนานะผมเนาะอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขามารับตรงนี้เขาบอก
เขาบอกเหรอ
เนาะ ก็เดี๋ยวต้องนั่งเรือไปอีกนะครับ ประมาณเก้าถึงสิบกิโลเนาะ โอเคครับพอเข้ามาปุ๊บเราต้องจ่ายค่าเข้าเนาะคนละยี่สิบบาทนะครับ เอารถ
คนละยี่สิบเหรอ
คนละยี่สิบ
คนละยี่สิบครับแล้วก็
นึกว่า
ค่ารถอีกห้าสิบ
ห้ามออก
ค่ารถอีก
แปดสิบ
แปดสิบก่อน
สิบอ๋อแปดสิบก่อน
แปดสิบบาทนะครับผมเนาะ ครับตอนนี้เรามาถึงตรง ท่าเรือนะผมเราก็ จะเดินทางไปนะครับผม เรือน้องแพน้องแอนนะครับผม ตรงนี้นะครับ ไปพร้อมลุยครับดูแต่ดูการแต่งตัว
ลำเดียวกันนะครับ
เข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจะอยู่เป็นทัพได้ให้
ไป ครับเราอยู่ในเรือแล้วเรากำลังจะเดินทางไป แพน้องแอนนะครับผม สมาชิกของเราพร้อมแล้วครับ นี้เราก็มาอยู่บน
กลับไปกลับไปกลับไปหน่อย
เรือนแพแล้วนะผม
กลับกี่โมง
อืม อืมเดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำตอนบ่ายๆนะตอนนี้ยังเย็นอยู่นะครับ
เย็นเลย
ไหนดูอาหารมีอะไรบ้างผู้ก๊อฟ ดูอาหารหน่อยเยอะแยะเลย เฮียก๊อฟสั่งแล้วครับเฮียก๊อฟ นี่เฮียก๊อฟเลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวผมเลี้ยง
เรียบมาแล้วอาหาร เที่ยงของเรานะครับ นี่
โอ้โห เก็บหมดทับกันเตอะเสียว
อ่ะครูก๊อฟแนะนำครับมีอะไรบ้างครับ
ลุกปุ๊บ
อันนี้อะไรครับครูก๊อฟ
เนี่ยได้น่ะ
อันนี้คือ แปะ
ขนาดพอดีเลยเหรอ
นี่แปะเอาเลือกมา
แปะซะ แปะซะปลาทับทิมนะครับแล้วก็เป็น ปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นอะไรครับ
ต้มปลาคัง
ต้มปลาต้มยำปลาคลังนะครับแล้วก็เป็นหมูอะไรครับเนี่ย
ต้มยำ
หมูมะนาว
หมูมะนาวไม่เห็นมะนาวสักกี่ครับ
หมูยำ
ก็อันนี้ก็เป็นข้าวผัดหมูนะครับผมเนาะ ก็
น้ำพริกน้ำปลาด้วย
เดี๋ยวเรารับประทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะไป เล่นน้ำครับผมเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะครับเนาะคอยติดตามชมนะครับ พายเรือครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตครับ
เฮ้ยหมุน
อาครูก็พายหมุนทำไมครับ
เหลือก็จะหมุนหมุนแบบนี้
อย่าหมุนนะครับ ตอนนี้อยู่กลาง น้ำของจริงแล้วครับกลับยังไงครับตอนนี้เราจะกลับฝั่งยังไงเรายังไม่รู้นะครับ อ่า ละหมุนแล้วครูก็หมุนไปนั่นน่ะ ดูครับดูครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาแข่งขันเล่นท่ายากกันนะครับกับสไลเดอร์นะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟลงไปก่อนนะครับ
ระหว่างนี้ดูดูมุมนู้นมุมนู้นอ่ามุมนู้นนี่มี อ่า
คุยะเคยไว้เรืออยู่
คุยะ เอายะยะลงมา มามา
เย็นไหมแข็งไหมโอ้โห
ความรู้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ยังไม่เสียวต้องไปจุดเสียวตรงนั้น
เป็นไงบ้างครับ อ่ะความความถามความรู้สึกไงเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับผม
เออความรู้สึกผมนี่รู้สึกว่ารัดไข่ป่ะ
พ่อเป็นไงครับ สุดยอดไหม เสียว ครับตอนนี้ก็กำลังจะลงไป ข้างล่างครับพร้อม หนึ่ง สอง ยอด
อะไรครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหาคุณก้องขอบคุณย่านครับ ไม่รู้ว่าหนีไปที่ไหน มีคนพายเรือของเราครับ คุณสเกอร์พาลุย และผม ผู้นำทาง ตอนนี้นะครับ เรามาสำรวจเรือนแพอันอื่นนะครับ อันนี้คือเรือนแพอะไรไม่รู้หอมมากเลย เขาทำอะไรกันกินไม่รู้นะครับ อันนี้แพอะไรไม่รู้
พี่เตะมาอ๋อผมขอมาดูเลยรอบรอบแรกเดี๋ยวจะมา
นักพายของเราครับ เรือแข่งกันไปนะครับ
เคยผูกน้ำไปก่อน
ฮะ
ถ้าบอกเคยนั่นผูกที่น้ำ
อ๋อนี่ไงแพลานนา
เออนั่นแหละ
ที่เราจะมาครั้งแรกที่แรกนะครับ
เต็มหมดเนาะ
แต่พอดีมันเต็มไม่เห็นเต็มเลยครับ <laughs> เขาบอกว่าเต็ม แพลานนา โอ้โอเคนะ แต่ของเล่นก็มี
โอ้ดังแล้ว มีโซลาร์เซลล์ด้วยครับ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้ที่เราดูรีวิวมาโอ้โหมีตู้คาราโอเกะด้วยครับ
รอบหน้าจัดแน่นอนครับ
รอบหน้าเราจะมานอนค้างคืนกันนะครับ ตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อน <laughs> โอ้ย
นี่เราเจอชาวต่างชาติครับ
เจอชาวเกาะ
สองคนข้างหน้าครับผม เดี๋ยวทักทายครับผม
เดี๋ยวเราจะไปคว่ำเรือเขากันนะครับ
สู้ครับ
ไอ้ อ้า คว่ำคว่ำ
สาวๆอยู่นู่นกันอ่ะ ไปไปไปเอวสามนะ
ไปไป
เราไปเที่ยวเราจะไป
ตอนนี้
ไป
เรามาสำรวจนะครับ ว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวมั่ง
ไปก่อนไปก่อน
ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเรือนแพเอกชัย
รอบหน้ามาแน่นอนครับ
บริการเรือนำเที่ยวโทร ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า เครื่องเล่นเยอะมากเลยครับ
เอาไปใกล้เดี๋ยวครับ โอ้ เอาว่าใครบ้าง
ฮะ <laughs> โอ้สาวเทพอ้าวลูกนี้เราไปแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเราไปเข้าเฟรมหรอ
อันนี้น่าจะเป็นสาวกรุงเทพนะครับ Run เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังแข่งพายเรือกันนะครับระหว่างสองทีม ทีมสีเขียวกับทีมสีน้ำเงินครับเอาละครับ
เอาไม่ใช่แพ้นี่เหรอ
ใครถึงก่อน ใครถึงก่อนครับ ใครถึงก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะอันนั้นใช้สองครับอันนี้ใช้หนึ่งครับต่อให้ครับสองต่อหนึ่ง ต่อ ตายครับความแข็งแกร่งครับความแข็งแกร่ง มาแล้ว
เห็นไหมครับเรานำนำครับ
ตอนนี้นำมาได้สามช่วงเลยแล้วครับ
อย่าเพิ่งหัวเราะครับ
ข้างหลังไม่ไหวแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้ว นั่นคือเส้นชัยครับสีขาวๆนั่น มาแล้วเฮ้ยเขาเร่งเครื่องมาแล้ว เขาเร่งเครื่องมาแล้ว เฮ้ยมาติดๆครับ ทำไม ตอนนี้ เราถึงไปทางไป เหนื่อยครับให้หมด
คุณไหนแล้วคุณไม่ได้พายเลย
ให้หมดจะเจ็บท้องมาแล้ว เอาละครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ
หนึ่ง หนึ่ง
แน่
นี่ลำนะ
มาครับแต่ผู้ชนะ
คนเลยอ่ะ
สำหรับการเดินทาง มา ล่องแพนะครับ หรือว่ามานอนแพเขื่อนแม่งัดเนาะก็สามารถ เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาที่อุทยานแห่งชาตินะครับศรีลานนานะครับ ก็จะมีที่จอดรถเนาะแล้วก็ จะมี ซุ้มต่างๆครับของเรือนแพนะสามารถติดต่อได้หรือว่าถ้าจะให้ดีเนาะก็โทรมาติดต่อล่วงหน้าเนาะแล้วก็ ทางแพก็จะบริการอย่างดีนะครับ ก็ไปรับถึง ลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีเรือนะครับ นำส่งนะเข้าไปที่เรือนแพนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจเนาะที่สงบสงบก็จะเป็น แพน้องแอนนะครับ แต่ถ้าต้องการคึกคืนหน่อยก็จะเป็น แพลานนาแล้วก็ แพเอกชัยนะครับ ก็ยังไง ถ้าจะมาก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ